เออ
อาบน้ำบัด
ตอนตอนแรกตอนแรกอยากตื่นอยู่ตอนแรก
เดี๋ยวผมอยู่ในบ่อแล้วอาบแล้วเด้อ อาบน้ำแล้วเด้อ
โดย
เออจ้างอยู่แน่เขาอาบน้ำก็
เอาพี่น้องเปิดภาพมาก็อยู่ห้องหมอเลยโดยสบายดีและ
สบายดี พี่น้องเอ้ย เอ้ย
ก็บ่ได้นั่นแหละ
สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้
สบายดี
อ
นะ
เป็นอาการ
อัปเดตอาการทับปูก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่ทา
หน่อยสบายดีพี่น้องเนาะ
โดยลุงแหวนก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะยังอยู่นำกันอยู่
โอ้สิบ คืนน่ะเนาะ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบคืน
คืนเนี่ย
สิบสองวันนี้แหละ
สิบแล้วบ่
แต่ทาง แต่ทั้งขาทั้งขาพ่อก็สี่สิบสอง
มีคืน
อืม
คือทั้งข่อยก็สิบสิบมื้อนี้
สิบแล้วบ่ อ๋อสิบแล้วเนาะ
สิบสองวันนี้เนาะ
ทางเจ้ามันสิบสอง
เพราะว่าเฮามาสองมื้อเลย
แม่น
อืม
มาสองมื้อ
อืม
แต่
สิบมื้อนี้
ไวเนาะไวอยู่ได้เนาะคนนอนบ่ไหวแล้วติ
ไว้ไป
บ่ปลอบใจก็ยังคิดพ้ออยู่คือเก่าเนาะ
บ่บอกใจ ยัง ให้กำลังใจ
บอกเบิ่งมือเนี่ย
เอาว่าขี่เงินเอาว่าขี่เงินไปต่างประเทศก็จนฮอดเลย
ว้าย
โอ้ยมันสองลบ สองสามลบ
โดย
ยานี่นั่นแพ็คมันมีแพ็คหนึ่งสิบกล่องบ่นี่แพ็คมันมีสักแพ็คมันตัว
อ่า
ห้าสิบบ่
ห้าแพ็คบ่
นี่ฮะหาแค่บ่
ห้าแพ็คแล้วก็มีกล่องน้อยกล่องใหญ่ลงอีก้
โอ ยห้าสิบกว่าเนาะประมาณนั่นแหละ
อื ม
เฮ้ย
ตกอยู่หกสิบ
มันบ่แม่นได้ห้าแพ็ค
อ๋อ
ถึงเบิ่งถึงประมาณว่ายี่สิบแพ็คพุ่นน่ะ
โง่
อืม
เอ้ยโอ้ยข่อยน่ะว่าประมาณ
บ่ฮอดบ่
ทางเศร้าทาง
สิบแพ็คนี่ได้ข่อยนะ
โอ้
ทางเศร้าแพ็ค
บ่ บ่ฮอดสิบแพ็คนี่ได้
บ่ฮอด อ๋อ
บ่บ่ฮอดเช้า
หลายกล่องเลย
สิบแพ็คบ่
อืม
ประมาณเออประมาณนั้น
อันกล่องมันนี่สิได้เนาะอันกล่องมันนี่แพ็คมันนี่ประมาณสิบ
อืม
เออ
แพ็คอันนี้
ของน้อยอะ
สิบแพ็คกล่อง
เออ
ติ
อันกล่องกล่องเป็นกล่องนี่
หนึ่งกล่องละกล่องละสิบมันก็
อืม
เออสิบแพ็คนี่
สองร้อยเนาะ
บ่เฮาว่าเฮาว่าหาแพ็คนี่แหละหาแพ็ค
ประมาณข่อยประมาณ
มาหาแพ็คกันบ่
ปลาย
นะเอง
อ่าหาแพ็ค
ช่างหาแพ็คถึงนับเบิ่งเว้ย
ว่าสิฮอดสิบได้
บ่
อืม
อืมฮอดสิบแพ็คได้ฮอดคุณสิบ
เออ
อืม
สิบแพ็คแบบมีตัว
โย
บ่ได้นับนับเบิ่งข่อยก็ได้ลืม
ตัวครึ่งอีกเด้
เอามาซื่อๆติ
เบิ่ง เอามาซื่อๆมีแต่ว่ากำหนดสิบมื้อ
มีตัวครึ่งอีกเด้
เออ
น่ะ
อืม
อ่า
เดี๋ยวสิบมื้อนั่น
คำว่าสิบแพ็ค
ได้บาดนี้หมอเพิ่นมาเบิ่งนะบ่
แพ็คละสิบกล่องมันก็
แม่มาเมื่อกี้
มาเบิ่งแล้ว
สองร้อยเด้
จอกมาแล้วเมื่อกี้
เพิ่นมา
เห็นดีขึ้นหลายแล้วแข็งแรงขึ้นหลายแล้ว
เพิ่น
เพิ่นมาแนะนำเบิ่ง
เพิ่นว่าแนวใดเพิ่นให้เราเมื่อมื้อใดบาดนี้
เพิ่นว่าใส่ยานี่นั่น เบิดตอนเช้า ห้าโมงเช้ามื้ออื่น ตอนสาย
ตอนช่วงบ่ายๆพุ่นน่ะ
เอายามากิน
ช่วงบ่าย
โอ
ได้
้
มาช่วงบ่าย
โอ้
ๆเออเพิ่นมาช่วงบ่ายเดียว
ช่วงบ่ายบ่อื่นเนาะ
ช่วงบ่ายมื้ออื่นเอายา
อาจ
ใส่ยานี่มันแหละ กวดคืนแล้วเอายามากินนำ
อืม
โอ้อาจสิได้เมื่อมื้ออื่นเนาะ
ยานี่เพิ่นบ่ให้ป้าอยู่แล้วยาเพิ่นให้กินตลอดอยู่แล้ว
เสาร์อาทิตย์
เออแบบว่ายาเพิ่นบ่ให้บ้านนะเนาะ
กินเช้าอาทิตย์อ๋อมาต่อเอากินเช้าอาทิตย์เด้อ
ว่า
กินตาม
อีกเนาะ
ต่อเอา
ตามท่านหมอเพิ่นบอกแหล้วเนาะ
เอาตัวเดือนละเทื่อ
แบบว่าเพิ่นบ่ให้ป้ายานะนี่
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์นะแต่ว่า
เอาเดือนละเทื่อ
เฮาบ่ได้เอาบาทเดียวเฮาสิมาเอาเดือนต่อเดือนเอา
ตอน เออเฮาก็เอาเดือนต่อเดือนเอาซะเนาะคันว่าเอามื้อบาดเดียว
อ๋อเดือนต่อเดือนเอา เอาบาทเดียวบ่มีเงิน
บาทเดียวบ่มีเงินเอาแล้วเนาะ
เสาร์อาทิตย์
<laughs> เช้าอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์มันก็ห้าเดือนเลยเนาะ
เออ โอ้คือสิเพิ่นสิจุ
ห้าหกเดือนพุ่นนะ
หกเดือนผู้บอกเพิ่นให้
ห้าเดือน
อืมห้าเดือนบ่
กินนะ
อืม
หกห้าเดือนบ่
เอาเสาร์อาทิตย์มันก็ห้าเดือนเลยเนาะ
อืมสี่สี่อาทิตย์ต่อเดือนเนาะ
เดือน เดือนเดือน
สี่ห้าเช้าเด้ มันก็ต้องหาเดือน
โตบาทเดียวโอ้ยเอาเงินใช้มาต่อไว้
สามสิบ
ยังว่าอัน
เขาเอา
เดือนละเทื่อยังว่าพอได้หาได้หยังแน่เนาะ
เขาเอาเป็นเดือนต่อเดือนเอาอะไรก็
เออเนาะ
อืม
เพื่อหาได้เดือนละเทื่อยังใครได้
ทางเขาอยู่ดี ปกติก็ ทำบ่นุ่นยากเวียกก็เฮามาต่อเอาเองก็ได้นะเฮารู้จักนะเนาะ
อืมเฮารู้จักหม้องนะ
เฮามาต่อเอาเอาเอาไปบินตอนนี้เอา เฮาก็รู้จักในก็
บ่
เอาแข็งแรงมันไม่ยากหน่อยเนาะ
มันเดี๋ยวมันสิประสบมัน
แม่นคำแข็ง
เอาแข็งแรงเนี่ยมัน
เบิดบัด
มีแต่ว่าไปกิน
มันยาก
มันคือมันแสนยากนะ
ให้แบบว่าเชื้อมันหายไปเลยซื่อๆเนาะ
สิประสบยาเบิด
กินเป็นประจำให้เชื่อหายนะเดี๋ยว
บ่แสนแบบมันอยู่สมมุติว่าแบบนี้
มันยากว่าง่าย
เออว่าสมมุติว่าบ่แสนไปทางใหม่มัน
อืม
ยังบ่ทันได้กลับมาทันสินะยาเอาเบิด
บ่แซ่นว่าบ่ยากดอกว่าแต่มีเงิน
แม่นอยู่ว่าเพิ่นว่าสมมุติว่าไปอื่นเนาะ
อันมาเอายานี่คือสิบ่ยากดอก
เออยากแต่
สมมุติว่าไปทางอื่น
ออกไป
ตัวนั่น
นี่นะ
ข้างนอกคุมื้ออยู่แล้ว
แหละติ ยากแต่ตัวงอแหละติ
มาได้อยู่นะ
เออ
ยากแล้ว
โยนั่นเสือขึ้นเซโปนไปทิพย์บ่ได้มาสิเด้เนาะ ว่าสมมุติแบบนั้นแน่นี่นี่
สมมุติว่าไปไกลบ่คือขึ้นเซบอกเซโปนบ่
เออสมมุติว่าไปไกล ปัญญาสิเบิดคือผู้อื่นนี่หมอนี่มันยังมันยังอยู่เซ
โอ้ย
ยังบ่ทันมาบ่
โปนบ่ มันก็ยากแล้วบัดนี้เนาะ
มาเอา มาได้ไม่ยากนะแข็งขนาดถ้ามาร่างกายแข็งแรงเนาะโอเค
เอ
แม่น
เป็นยาก
อ
แม่น
มันยาก
ถ้าว่าเฮาปกติเฮาก็สิมาเอา
อ่าคือจังซี่เออคือโอเคอยู่
ได้นะ หรือสิให้แม่นุ่นมาเอาก็ได้สินะ
อืม
ผู้รู้จักนะ
ง่ายแล้วแต่นั้นเนาะ
บ่โรงหมอเพิ่นก็บ่ได้ไกลจากบ้านเราปานใดเนาะไกลอยู่
มันทางไปทางมาก็มันสะดวกอยู่เด้เนาะ
แม่น
มันบ่ได้ยากปานใด
หมอเพิ่นก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นเราดี
แม่น
ดีใจ
เออ
ขึ้นเนาะ
มาเช้าได้
ดีใจได้เพิ่นเห็นเฮาเศร้าเด้
ให้เพิ่นมาเยี่ยม
เพิ่น
เออเห็นเฮาเศร้าเพิ่นก็ดีใจ
เห็นเราดีขึ้นเพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นมาเยี่ยมมาหยังก็
แต่ผู้บ่ได้ยามเพิ่นก็ยังเข้ามา
มาติดตามตลอดเลยติดตาม
มา
ติดตามเบิ่งทุกชั่วโมง
ติดตามตลอดนะ
ติดตามมาถามอาการ
ติดตามอาการเนาะ
เนี่ยมัน
ของเฮาเฮาดีขึ้นเลย
ผมจะส่งมาจอบตลอดแต่ละมื้อนี่
อื
น่า
มาสอบมาถามอาการ
ม
ชื่นชื่นใจเสาะใสมาแต่ละมื้อละเว้นเพิ่นเพิ่นก็เบิ่งอาการเฮาอยู่เนาะ
ตลอด
เฮาไปหันไปนี่มัน
โดย
ไปห้องน้ำข้างในเพิ่นก็มองเบิ่งเฮาอยู่ย่างไปมา นั่นเทื่อไปฮอดคุกกำซาก็
<laughs> เฮ็ดออกกำลังกายบ่
ยืดเส้นยืดสาย
เอาดีดีดีเนาะพี่น้องเอ้ยจักหน่อยมื้ออื่นก็พังเบิ่งเนาะ
นั่งมองเพิ่นนั่งเด้ มันความภูมิใจเด้เนาะเฮาดีเนาะ
สิได้เมื่อแหละเออดีกว่าเก่าอีกจักติ
อยู่
ได้
ดีดี
ปกติอีกก็
ถือว่าได้มาพักผ่อนนะเนาะบ่แล้วก็ได้เออหลังจากที่
เนาะบ่ได้เฮ็ดเวียกได้บ่
เออเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ไร่อยู่นาอันนั้น
บ่เฮ็ดเวียกก็เฮาใช้ยาเด้เนาะ
อยู่หน้าเก็บอยู่ก็เฮ็ดน่ะนะ
อันนี้กระจอกกระแจกอ่า
ปกติมันเก่าเก่าดังบ่เคยได้เด้
อืมบัดนี้ได้เชยเก่าโซ่เชย
นี่แหละ
แน่ว่าดีกว่าปกตินะ
เออ
ดีกว่าปกติอีกเด้อ
เฮาเฮาสิเก่าไปสิมันบ่ได้
อันนี้มัน
มันได้แต่ซ้ำนี้
มันได้แง่นได้บัดนี้
เออบัดนี้เราเอาเก่าลงแบบปกติเลยเนาะ
อันนี้อันนี้ก็เฮ็ดได้คือกัน
แง่นได้อะ
เอามือเฮ็ดไว้หลังสิเกาดังก็ได้
เออ
ตะกี้บ่ได้ตะกี้น่ะ
ตะกี้นี่เอามาที่
ปวด ปวด
มันอยู่ที่ซ้ำนี้แหล้ว
เออว่าว่าสันหลังเขาเนาะ
โอ้
มันเข่งอยู่เด้
ปวดสันหลัง
อ๋
มันแบบมันคือเข่ง
ทำแต่เกาดังโอ้ย
อบ่แล้วก็
เมียเอ้ยกำลังอันนี้เฮ้ยเมียเอ้ย
โรคโรคตัวเดียว อันแบบว่าควบคุมร่างกายเราเบิดนะเนาะ
มันมันกระจาย
เออกระจายไปทั่วร่างกาย
เธอก็บอกให้เฮ้ยเขาเอ้ยกำลังอันนี้เขาอะไรมือมันมาบ่ฮอดนี่ มันบ่ยาวคือมืออีนะว่า
อันนี้เด้อบัดนี้เกาเองได้เลยเนาะ
อันนี้
วันนี้แง่นได้บัดนี้
อันนี้มันปกติ
เออ
ถึงแม้ต่อไปเมื่อหน้านะบัดเฮาเฮ็ดเวี
แง่นขึ้นดังได้
บ่มันบ่นั่นดอกเรากินยาต่อเนื่องนะ
ยกน่ะมันก็สินั่นอยู่
มาตอนนี้แล้วเนาะ
อืม
อืมเพิ่นว่าเฮาดีขึ้นแล้วมันมันปกตินะ
เรากินยาต่อเนื่องก็สิเซาอยู่คะแนนว่าอย่าปะยาเพิ่นเนาะ
กับหนึ่งมานี่ก็ ตัวตัวนี้มันสิเป็นความสำคัญแต่ว่าเฮาบิดคิงนี่
อืม
ครับเนี่ยนะ
ตัวเฮาบิดคิงนี่ปกติมันเฮาตื่นนอนมาเฮาสิบิดคิงเฮาบิดคิงนะ
ว่าซีนนี่เพิ่นบ่อยากให้กินได้ซีนนี่
เฮาสิบิดไปยาวๆนะบิดคิงยาวๆนะ
อืมต้องได้คะลำความกินอีกเนาะ
ซีนนี่เพิ่นว่าอยากให้กินได้ได้พอไอ้ซีน
บ่ได้ อืม
เช่นมันเฮ็ดของดอง
ซีนชิ้นงัวได้บ่ ชิ้นงัวชิ้นกล้วยของดองหยังเพิ่นบ่อยากให้กินได้เด้
อื ม
กินบ่กินก็ทำได้อยู่
นั่นแหละ
เราก็อดเนาะอยากให้มันเซาเนาะให้มันแบบมันเซาขาดอะนะ
ขอแต่ว่ามีข้าวเจ้า คักๆหอม
ใช้น้ำช็อตติ
เขาเจ้าใหม่บ่
ๆใส่น้ำซอส
ไม่จะใช้น้ำช็อตอย่างเดียวแล้ว
ปกติ
หมดจักขวดแล้วน้ำสด
เราเราว่า แล้วก็วัดขวดได้ไม่ขวดหนึ่ง
แล้วมันขวดหนึง
แต่ว่า บ่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าปลากินแบบทุกชนิดได้เลยบ่หรือว่าแนวใดเราก็
เออยังไม่ถามแต่ว่า
ไม่ถาม
อืมบัดเราสิเมื่อต้องถามเพิ่นคักๆอืม
ปลานิ่นนะปลาลูกพันธุ์เนี่ยท่านได้ถามตัวนี้นะ
บริพันธ์เพิ่นว่าบ่ให้กินแล้ว
เออปลาลูกพันธุ์กับปลานิ่
บ่ได้กินแล้วบริพันธ์
โอ้มันมันเด้เนาะ
นน่ะ เออ
เนาะเนาะ
มันมัน
ฮะ
นี่ใคร
น้องตาย
โอ
น้อง้ตายโทรมา
กินบ่ได้อยู่แล้วบริพันธ์น่ะมันบ่
ครับ
อืม
กินแต่มันบ่ทัน
ฮับเด้
ได้ว่าแล้ว
มันบ่
ฮัลโหลเฮ้ย นอนยังให้อยู่เมื่อมันเข่าเมื่ออยู่บ่แทน
มาอยู่
เออยังยังที่เข่าเมื่ออยู่
โอ้น้องตาย
จังหน่อยจังหน่อย
เมื่ออาบน้ำอาบในเด้เนาะ
เออเออมันยังที่เข่าเมื่ออยู่ท่านได้เข้าอยู่นี่
<laughs> อืม
เออขอได้กินผักตำลึงนำแม่นุ่นก่อนเด้อ
ตำลึง <laughs> ตำลึงบ่มี
มันบ่มีแต่เรื่องหา
นี่
บ่ป่ง
ยากได้แบบตำนึงเนาะ
มีแต่ใบเอ้าแต่ว่าปีนี้ว่าบ่ป่งเนาะว่ะ
ให้เฮาบ่ได้เฮ็ดมันเรื่อยบ่
บ่มันตั้งบ่ป่งอะมันเป็นแบบ
เฮาเล่นเรื่อยมันมันโป่งไหน
มันเป็นกูดๆเด้
โอ้
เออคำไว้กูเดี๋ยวมันจะโป่งได้น่ะ
อ้อใบกูดอะบัดนี้ถ้าพ่อได้ว่ามันเฒ่าบ่บ่ได้ตัดออกเบิดเลยบ่ล่ะว่ะ
บ่บ่บ่ คำว่ามันคำว่ามันเป็นใบกูดแล้วมันจะเบิดรุ่นมัน
โอ้เราต้องปลูกใหม่บ่
บ่ปลูกไม้ก็ตัดออกเอาตัวม่วงตัวมันโป่งน่ะตัดเลิกออกตัดเลิกออก
แล้วปรุงใหม่
โอ
มันสิปลูกขึ้นไหม้
แต่ว่าอ้ามันปลูกแล้วสิคล่องแล้วอะ
งั้นเครื่องใหญ่บ่เครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ใครอ
ลองดู
<laughs> เออพอดีแล้วเมื่อเมื่อหน้าแล้วตัดแต่งใหม่
ยู่เนาะ
ตัดคอมันน่ะตัดคอตัวมันโป่งออกน่ะมันเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ดอก
จะเจอ จังได้เอามากิน อืม
เขาตัดพูดออกเขาก็เลิกออกตัดพูดออกเลิกออก
ปีกายนี่น่ะเป็นลายรอแล้วปีกายนี่ป่งงามหลายจนได้ขายปีกายนี่ปีนี้เราเบิด
มัน มันแล้วมัน มันสิโป่ง เป็นปีกายนี่เนาะ
นะ
แม่นปีนี้บัด
ได้กินอยู่ปีกายนี่ก็เขาจะ
อ่อน
มันน้ำหน้าน่ะมันโป่งขึ้นมามันเป็นเครือน้อย
อวบเด้
มันแบบบ่งามเด้
บ่งามบ่
บ่งามเลยเลยมันบ่เป็นพุ่มไปนะ
อันนั้นเป็นพุ่มคักได้บัดปีนี้บัดเป็นเป็นใบกูดๆใบนั่นน่ะมันได้บ่นั่น
เขาโหดแห้งแห้งนั่นแหละน่ะ โหดห่างมันน่ะ
ต้วนว่าเออปีนี้บ่ได้กินเนาะปีนี้นะมันสิมันคล้ายๆคือใบเครือมันก็อยากตายซ้ำเป็นยุบๆลง
เขาว่ามันสูงได้
มัน
มานะ
ถึงไงว่าไงเนาะ
เออว่าสิ
ลองนั่นมึงดูซะ
แต่งออกเบิ่งอยู่
ลองเอาอัน
เพิ่นปิ้งกบแล้วเพิ่นเอาปิ้งกบขึ้นมาให้
ยาฆ่าเพลี้ยฉีดมันดู
โอ้
ว่าแทนว่าแทน
ฉีดยาฆ่าเพลี้ย
มาส่ง
บ่ได้มา
ใส่
อานนท์น่ะก็มาเลยเด้มาแต่เช้าเด้มื้อนี้มาส่งอานนท์
บ่ เออ บ่ได้ว่า บ่บ่แทนบ่ได้เข้ามาบ้านบ่เพิ่นว่า
อ๋อ
น้องตาล
มาเข้าอยู่เข้าอยู่แล้วว่า
เพิ่นโทรมาบอกว่าเพิ่นได้กบบ่
เขามาเลย
เพิ่นได้กบเพิ่นปิ้งกบนี่แหละ
เขามาเลย
โอ
อื้ ม
หาคันยังกินข้าวอยู่เฮือนอยู่เดี๋ยวนี้เฮาสิเอาข้าวเจ้าไปสีเลยแล้วก็สิเอาปิ้งกบเมื่อให้บ่แทนเลย
โอ
โอ้ปิ้งก็
เขาบ่ทัน
้
ไปให้น้องตาย
เมื่อเพิ่นเมื่อก็จะเอาให้
เพิ่นปิ้งกบไว้
อืม
พอดีได้ปิ้งกบสุกติ
เออ
สิเจ้าน่ะก็บอกมาก็ยา
<laughs>
หมอมาได้เมื่อ
คันอยากให้ก็เอาไปมีเงินอันแม่นุ่นก็ได้สิจะบ่บอก
นั่น เอ้านั่นแล้วบ่ได้บอกแล้วเนาะ ป้ามันมันให้กับป้ามันหันได้ทำ
ทางเบิ่งบ่อื่น
บ่ได้
มันเอาให้
จะมาได้เมื่อติ
ก็มันให้เลยเอาไปหันเด้อ
เออถ้ามันให้ก็เอาป้ามันเฮือนแล้วพระเจ้า
อืม โดยโดย เพราะว่าเราสิได้เมื่อได้เด้เนาะ
เมื่อเมื่อเนี่ยเราจะไปกินอยู่นะทำมาก็ได้
เฮาสิได้เมื่อเลย
อืมเราก็กินแบบอัน อันนั้นเอาเนาะข้าวเหนียวก็อยากก็แบบว่ากิน
กินข้าวนึ่งก็
กินอยู่กินน้ำอยู่
นำแน่สลับกันแน่สิเนาะย้านมันอันนั้นมันหวานแรง
กินข้าวนึ่งก็ก็ว่ามีแนวกินแนวกับข้าวนึ่งก็กินถ้าบ่มีแนวกินกับข้าวนึ่งก็แม่นว่า หุงข้าวเจ้ากับน้ำ
กินข้าวเจ้าสินะเนาะ
น้ำช็อต
น้ำซอนนี่ก็แล้วนะ
<laughs> กิน
มีแต่น้ำช็อตแน่
สี่เทื่อวานนี่กินข้าว
อืมใครอยู่เรากินได้หลาย
คันบ่มีได้กินก็เป็นข้าวเจ้ากับน้ำช็อต
โอ้เพิ่นก็ใส่ยามีหอกมีแรงเนาะใส่ยามิตะหมอกตะมิน
อันนี้ก็ หมดมื้อละสองถุงพุ หมอว่าโอ้
ไง
อืมข้าวจี่หวาน
ที่ว่านี่เนาะนะเบิดเบิด
กินดิเลยกินเอากินเอาดีรอได้
เบิดมือละสอง
<laughs> ถุง
นี่ว่า
ทงนี่
ถุงหนึ่งมีสามก้อนบ่
มีชี
สี่
สี่
โอ
สี่ก้อน้สิบพัน
กินเอากินเอาดีรอนะเพิ่งว่ากิน
<laughs>
กิน
ว่ะ
เออ
ก้อนหนึ่งเด้
บ่เป็นหยังดอกมันบ่แม่นมันบ่แม่นแบบใส่นมมันบ่ได้หวานแรง
เช้านี้ก็ตื่นนอนมาแต่สี่โมงเลย
ธรรมดา
เนาะมันเป็นพาวๆธรรมดาเรากินได้
เออ
ธรรมดา
เพิ่นว่าก็จี้สนมก็กินได้อยู่เพิ่นว่าแต่ว่า
แต่บ่อยากกินหลาย
เราบัดย้านเป็น
บ่อยากกินเลือด
หวัดแน่เนาะ
อ่าแท้ยันเบาหวานขึ้นเพิ่นว่า
ทำบ่เฮากิน มันหวาน
โอ้ย้านความหวาน
บ่ นั่นมันโตโตวานมันพาให้
ยัน ไข่ติ
พาให้ไข้
แม่น
โอ
เออนั่นแล้ว
แหละ
้
บ่พาให้กิน
อันนี้อาบน้ำเบิ่งแล้วบ่ได้มีอาการหยังบ่ซะ
คำว่าอยากก็ดีก็กิน กินได้
พอ
ดี
ได้
ที่เธอแรก
ขึ้นเลยแม่นบ่
มีไข่ขึ้นแล้วนึงเธอที่สองบ่เป็นหยัง
ตื่นน้ำนะเนาะ
อาบ้านนี่บ่ได้เป็นหยัง
บ้านนี้
วานนี่บ่เป็น
เออ
อาบบ้านนี่บ่เป็นหยังค่ะ
หยังวาน
เราบ่ได้อาบหลายมื้อแล้วเราตื่นนะเนาะ
แม่น
โอ้สิบมื้อเลยบ่ได้อาบเนาะไปอาบมื้อมื้อ
ตื่นน้ำ
มันแห้งขึ้นบัดนี้
มื้อสิบมื้อแรกน่ะ
อืม
แห้งขึ้นตามตนตามตัวเลยบัดนี้
ให้
อันนี้เราต้องเลือกอาบเวลาสีร้อนๆแหน่เนาะ
บัดนี้แขกเพิ่นมาว่านนี่เพิ่นก็อาบอีกโลด
สาม
ตอน
เพิ่นว่า
โมง
เที่ยง
แม่นประมาณช่วง
ต้องอาบอีกโลด
ตอนเที่ยงนะช่วงช่วงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอาบเลย
เที่ยงบ่ายโมงสิเนาะ
บ่ายช่วงบ่ายโมง
ตอนตอนแรงมันหนาวเด้
สามโมงวานเนี่ยอาบวานนี่
สามโมง
แต่บ่เป็นหยัง
ตอนค่ำมัน
อืมอยากค่ำอยู่เด้อค่ะ
ว่าในไข่บ่ขึ้น
บ่ได้ว่าสิไปใส่อาบมันเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่นี่ตลอดเนาะ
ไปอาบน้ำได้เจ้าใหม่แทงใหม่ตลอดนี่
เป็นหมอเพิ่นนะ
โอ
เพราะว่ามัน้ว่าเขาเจ้าระวังต้องระวัง
เพิ่นมันมัน
เนี่ยมองใส่น้ำ
โจ้พอดีหาเทื่อได้โจ้นี่นะ
เนี่ย
อืม
ว่าเขาขยับ
คำเฮาไปอาบน้ำนะมันมันพิษโดแดนี่นะ
แตกก็ได้เส้นแตกก็ได้
แต่ก็มาแทงใหม่
จั่งใดเราหรือว่าเราอาบน้ำเราชี้ขึ้นเทิงสิบ่เราเอาแขนขึ้นเทิง
โอ้ บ่เป็นหยัง เขา
แทง
บ่ให้เปียก
ใส่
ใหม่แล้วก็
เนาะ
ใส่จะ
แทง
แทงใหม่แล้วก็
โจ้บนเขาพับอีกเด้นี่นะ
แทงหาหาที่เลย
อื
แทงใหม่แล้วก็หก
ม
เขาใส่ใกล้
สิบพัน
เพราะมันเขา
นี่แหละครับ
ค่าเต็ม
ขยับร่างกาย
อันนี้
ค่า
นี่
บ่เป็นหยังบัดนี้น่ะมันมันบ่ถือบนพับเด้น่ะ
เต็มเพิ่นน่ะหกสิบพัน
อืม
มันถือใส่นี้นี่
บัดเวลาเฮาอาบน้ำเฮาตีนเด้
เขาทิ้งบัดนี้
มันแทงใหม่
มื้อนี้มื้อนี้สี่มื้อนี้สาม เป็นแปดเทื่อแทง
แทงแทงใส่ยาเนาะโยตั้งสิบมื้อเนาะก็เปลี่ยนพอกใหม่
นะ เฮาตีนมันว่าชิ้นแตก
แปดมื้อ
เอาไปอาบน้ำสองมือก็ได้แทงสองมือ
แปดเทื่อแทงได้นี่
<laughs> อื
แต่มือแต่
แปดบ่อนนี่
ม
ถ้าไปอาบน้ำเนี่ย
ได้นี่
ก็บ่อื่นบ่อื่นเนาะไอ้มื้อนี้สิมาอาบก็ซี่ขึ้นไป
มันแทงใหม่นะ
เออลองหา
ซิลองเบิ่งเออ
ชี้อยู่นี่ก็ว่าชี้อยู่
ลองลองเฮาลองกันหาวิธีใหม่มึงนะ
ซี่อยู่บัดเฮาพับสิได้
มันหากจะมันเป็นได้ได
แม่เออน่ะ
อืมบัดเฮาพับจ้ะ
เฮาลอง หาวิธีใหม่มึงเนาะว่าว่าบ่เอาให้ชี้เลยนะตาข้างเดียว
อ๋อแบบว่ามันสิติ
เออ แม่นพอ
เอาแขนออกบ่
มันเป็นไปที่รถ
อดเอาอดนะจักหน่อยก็เอาเข็มออกก็ได้เมื่ออาบน้ำสะดวก
บ่เป็นหยังบาดนี้
เบิดเลยเนาะ
สบายอยู่นาแล้ว
เออสิเบิดเลยเนาะ
<laughs> สิเบิดได้เด้
เพิ่นแนะนำอยู่ท่านหมอนั่น
อืม
คือสาวนั้นเว้าว่า คนบ้านเราอายุสาวปลายปี เราใส่อยู่นี่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง วันนี้ก็แนะนำเอาใส่เข็มล็อกให้แล้วมือใส่อยู่เรือน
อย่างเมื่อ อย่างเมื่อใช้เองบัดนี้
น่าจะเมื่อรถ หมอแนะนำเลยแล้วมือใส่ใส่ตอนเช้าตอนแลง ใส่ยาน่ะ ทำบ่ได้กวดบาดนี้
อืมเจ้ามีแต่
เออบริวัติความหนอก
อืม
ใช้ยาซื่อบัดนี้บ่ได้วัดไข้บ่ได้
ความดันบริวัติไข้ชีพจรเนาะ
เออเราบ่ได้ติดตาม
วัดหยังนะ
แม่นบ่ได้เช็คร่างกาย
อาการเนาะ แบบว่าอยากเมือนอนอยู่เรือนว่าซั่นซะเนาะมันมัน
เอออย่างเมื่อนอนเรือนเจ้าของ
คือเจ้านี่ดีได้ล่ะว่า
ตัดสินใจนอนอยู่นำแพทย์นำหมอเด้เนาะ
อยู่นำแพทย์นำหมอ อันนี้ พ่อแม่เราเนี่ยกันแล้วพอเราเรา สิอยู่แบบเจ้าแน่ล่ะว่ะ
อืม
เออให้ครบ
เพราะถ้าว่าอาการเราดีขึ้นน่ะอยู่นำเพิ่นน่ะดีกว่าเดะ
อ้าวเฮาก็อยู่เด้เนาะเพิ่นวัด
เอาไอ้ซั่นนะเฮาอยู่นำแพทย์
แม่นแม่น
เด้เนาะเพิ่นวัดอาการเฮาเป็นได้
เช็คมือเนาะ
มา
ใด
มัน
ตรวจเบิ่ง
ได้ใดนะ
สบายใจล่ะว่ะ
น้ำตาลตรวจเบิ่งความดันตรวจเบิ่ง
เอ้า แต่ละมื้อก็ว่า
อิหยังเนาะโอ้เจาะ
มัน
เอ้าก็เห็น
หัวใจเรา
สบายใจ
อยู่ได้ว่าดีขึ้นแต่ละมื้อแต่ละมื้อเฮาก็
แต่ละมื้อ อ่าอาการเราแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ
แม่นก็
นั่นเมื่อพุ่นกับแม่นอยู่เจ้าใส่ยาเองได้
บ่ได้อยู่
เราใส่เองได้ได้
บ่ได้อยู่กับแพทย์นำหมอ
ข้อยก็ใส่ได้อยู่คำนั้นมันแนะนำแบบนั้นว่าแต่
อืม
อันเพิ่นปรับนี่ก็มัน
ว่าข้อยบ่มีความมั่นใจว่า
เฮาบ่ได้มีความมั่นใจ
ก็มีระดับของเพิ่นนี่เนาะปรับยา
แม่นแม่น
เฮากวดเฮา
นี่ก็ได้
แม่นแม่น
หยังเนาะ
บาง
เพิ่
เนาะมัน
เทื่อเพิ่น
นอันนี้ว่าเพิ่นกวดเพิ่นดู
ก็บ่คักส่ำอยู่นำเพิ่นแหละ
เรื่องหมอ
อยู่นำเพิ่นเพิ่นใส่ยาแล้วถ้ามันเจ็บ
จั่งสิว่าได้เพิ่นก็ตาม
เฮาสิถอดเฮาก็แทงบ่ได้บาดนี้เนาะ
ตามใจคนไข้คือกันถ้าบ่ลางคนเพิ่นอยากเมืออยู่เรือนก็ให้เมือซี้นะ
ผู้คือลางคนก็อยากเมื่อเนาะ
หลายคนอยู่แล้วน่ะ
แม่น
ลางคน
มันใส่อยู่เรือนน่ะ
อืม
จั่งแนวจั่งบ่เซาอะเนาะ
ต่างบ่เซาน่ะเนาะมันมันโรคมันบ่เซาเด้
บัดนี้แหละ มัน มันบ่ฮู้อาการเจ้าดีขึ้นหมอสิใส่ยาซื่อบัดเลือดเพิ่นบ่ได้กวด
บ่ได้วัดร่างกายมันเนาะวัดความดอกความดัน
อืมว่าอยู่เพิ่นก็เซา
มันเห็นตัวอย่างเลยเราก็เลยว่า
เราตัวอย่าง
อืม
ข้อยสิอยู่แบบเจ้า
อันนี้เพิ่นตรวจมื้อละมื้อละสองเทื่อได้
ถามเบิ่งอาการอีกติขนาดอันเป็นไข้ไออาบน้ำมัน
แม่น
เฮาคิงร้อนก็บอกเพิ่นอยู่แม่นบ่
แม่น
อันนี้เพิ่นจะมาให้อาบโลดนะ
ไม่ใช่ มีหยังก็ให้ไปเอิ้นมีหยังก็ไปเอิ้นนั่นนะก็ว่า
มันอาบโลดเพิ่นว่า คำเป็นเนี่ย
เราก็ติดป้าย
ไป
นำเพิ่นเพิ่นว่า
ได้นี่ ข้อยสิอาบน้ำเด้อข้อยมาหลายมื้อแล้ว
<laughs>
ถ้าเป็นหยังให้หมอรับผิดชอบแล้วว่าหมอนั่นเว้าสู่ฟังว่านี่แหละ ให้เจ้านี่เขียนป้ายแล้วว่า โอ้ยบ่ปานนั้นเนาะท่านหมอเอ้ยว่าเอาแนวมันไหนล่ะว่าจะจะเป็นผู้ไข้เนาะ
ย้านหมอบ่จักอะติ
จะเป็นผู้ไข้เนาะล่ะว่า
เออ
แล้วก็โชคเลย
<laughs>
จะเป็นผู้ไข้เนาะเจ้าคือประกาศเขียนป้ายแม่นแล้วล่ะว่า
โดย อืมอดเอาอดเอา
อ่า
ใครอยู่
จักหน่อย
จะเป็นผู้ไข้
ว่าใครอยู่ว่า
ก็ได้เมื่อแหละมื้ออื่นมื้ออื่นก็ได้เมื่อ
กับหมอเป็นผู้ดูแลล่ะว่า
มันจังฮู้จักเนาะจังฮู้จักว่าอันเฮาสิเป็นจังสิเป็นจังไดเนาะว่าเมื่อบ้านเฮาวัด
อยู่เรือนเราหั้นแหละอืม
มาลองเลยนะลองอยู่กับหมอเลยนะ
ลองอยู่กับหมอแหละใครแน่เราเมือบ้านเราอาบ
แม่น
อันนี้
โลดเนาะ
แม่น
เพิ่นเพิ่นว่าอาบโลดบ่ย้านบ่ต้องย้าน
อืมต้องอาบคุมื้อคุมื้อโลด
ดีขึ้นจังไดล่ะว่าโอ้ย
เออ
อาบมื้อละเทื่อเอาเอาแต่ตอนเว็น
ร้อยไปแล้วว่ะ
แม่นนะมื้อละเทื่อ
หั้นเนาะ
อาอาบมื้อละเทื่ออาบน้ำน่ะ
มื้อละเทื่อโอ้
อันหมอนั่นนะเว้า วานนี่นะเขามาพวกกำลังหัวตานะ เมื่อไร
บ่ชุค่อยไปนะ
เพื่อนเขาเจ้าไปอัน บุญนะ
อืม
บอกเรื่องมันกับหัวใจวานนี่
เอานี่ก็เพิ่นบอกเพิ่นเลยว่าเมื่อได้บ่แม่นเด้อสิให้เฮ็ดไปเมื่อได้สิควัดมันเพิ่นว่า
เออ เออบ่ได้แล้ว
บอกเรื่องมันเนี่ยเพิ่นเข้ามาพอดีวานนี่
เห็นเพิ่นบอกอยู่นี่
เมื่อเมื่อเราไปคอนมัน
มันยังเราอ่ะ
เฮ็ดอันนี้ได้สิไปอัน
อีกว่าไงติ
เห็นยังเราปรึกษากันสิเมื่อคนมันได้บ่เราอ่ะ
จะไปควัดมันเด้อเพิ่นว่า
<laughs>
แล้วอ่ะ
เพิ่นเตือนไว้ก่อนวะ
ห่วย
เออเพิ่นเตือนไว้
โอ้เนาะ
บ่ได้แล้วเราอ่ะ
ก่อนเลย
ออกจากห้องหมอมือแบบจะไปขอนมันโน่นว่าบ่ได้แล้วเราอ่ะ
<laughs> จังหน่อยว่าหอบกันมาอีกนะติ
มาอีกรอบสอง
เออ
มาอีกรอบสองว่ามันจักมันจะเป็นไปได้แล้วเราอ่ะ
เออแม่นความเราแล้วเนาะ
โอ้มันไปเรื่อยๆด้วยเนาะ
อย่างคิดได้นั่น
อย่างน้อยก็ฟักฟื้นได้จักห้าหกเดือนคือว่าแหล้ว
สามเดือนหาเจ็ดเดือนแล้วอ่ะ
อืม
มวยเห็นเวียกได้
เออ
บ่ได้ธรรมดาเนาะ
อ๋อสิกินยังเนี่ยท่านหมอ
กวนบาด
สิกินยังท่านนี่วะ
ให้กินยังดิ สิกินยังอันนี้
ก็กินข้าวแน่นอนแล้วอ่ะ ยอมได้เขาบอกแบบนี้เขาบอกฮอดเจ็ดเดือนนี่มันบ่ได้เฮ็ดนาเลยแหละนี่วะ ยังสิเฮ็ดนาอยู่บ่ซั่นนี่เนาะ โอ้เฮ็ดนาเลยคนชาวนาเนาะว่ะ ว้ายแล้วซาสบายนี่ว่ะ บอกกับบ่ตายกำลังว่าว่าขายมันได้ได้หลายปานใดซั่นเจ้าขวัญน่ะ
อืม
บ่เสียไปขาย
สิให้หา
จักได้
ก็ว่า
สิให้แทนอยู่
เท่าใดได้
มีสามสี่แสนนี่แหละตัว
ว่าติ
ได้อัน
สามสิ
สี่สอบบ่บ่แสนจะไปขาย
บ่ได้มาซื้อไว้เพิ่นกินได้เด้ว่ะเพิ่นได้เด้ว่ะ
ได้ สี่สอบได้สี่แสนบ่เจ้าไปขายหรือว่าห้าสอบบ่
เออ
เนื้อหาสอบ
เออหาเถอะ
ห้าสอบเนาะ
หาสอบหาสอบ
มาซื้อไว้เพิ่นกินเพิ่นได้เล่ว่ะ
<laughs> โอ้
บ่ได้กินชื่อหมากใหม่กินติ
ตู้แต้นก็ไปตากนำแม่ตู้มื้อนั้นก็ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้แห้งว่านี่เพิ่นก็ไปพริกแม่นยังบ่ทันได้เงินมันจักพันอยู่อัน
ยังบ่ได้มีตัวแห้ง
คักแท้เนาะ
นั้นก็ยังบ่ทัน
มันเป็นมันน่ะมันน่ะหูใหญ่แท้น่ะ
อืมมันน่ะหัวใหญ่แล้วว่าแถวอันโตก้นผ่านมานั่น มันเน่าแล้วว่ะ
อ
บางต้นบางเหง้าได้ด้ำหัวสินะหัวใหญ่เติบอยู่ส่ำแขนส่ำ
ืม เออแบบแบบมันบ่เป็นตายติ
มันพอสิท่าบ่น่ะ
ไรแล้ว แม่นมันพอสิทา
โอ้เข้ากันดีเนาะ
สวนหาได้หาก็ได้ซาวปลายล้านเบิดแล้วสวนหนึ่งยังสวนหนึ่ง
อ้าชาไปร้านเนี่ยนี่ของ
โอ้ แหน่
อืมจำว่าเป็นราคาคือปีกายนี่แล้วว่าไล่ไล่แล้วสี่สิบล้านแล้วว่า
เขานะ ได้ดีเนาะ
สี่สิบห้าสิบบ่ได้เนาะ
แล้วว่าเราเว้าแฮ่งสองเท่าแฮ่งปวดหึงยืง <laughs> แม่นอยู่ของเพิ่นว่าเพิ่นควรกว้างได้ว่าของ
แห้งปวดติเพิ่นให้ปวดได้เฮ็ดติ
สองเท่าแล้วก็ยังยื้ออยู่ได้บัดนี้เฮ็ดดิ
เฮาได้เฮ็ดน้อยเดียวนึงว่าเออ
มันชวนกว้างเนาะ สร้างมาโทรมามีแต่ว่าเบิ่งสิกลับก่อนได้อว่าเพิ่นไปเวียก
เพิ่นชวนกว้างแล้วว่า อ๋อโดยโดย
เออเออ นั่นเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วจักดิ
เออ เพิ่นจะไปเวียกเพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดเวียกเพิ่นนะ
อืม โดยเอ้าจ้ะมีแต่ว่า
ให้โทร
เออเออ
ทาง
กลับเลยแล้วเฮาก็สิเมื่อพร้อมกันนะ
ไปเฮ็ดไว้
ถ้าอันเอาเอามาในลูกที่นะมึงซื้อมา
เพราะว่าสิเอา
เฮ็ดอยู่
เมื่อคืนนี่
สิ
เฮ็ดอยู่เฮ็ด
มันลาย
สิออกไปหน้าเลยสิไป
ไป
ออกไปหน้าเลย
รดผักให้เจ้าหั้นนะแม่น
จะออกไปหน้าเลยบอกบ่ได้กลับมาเฮือน
แม่นบ่ได้รดผักสองมื้อเลยบ่แลเมื่อเฮือนแล้วก็ออกไปหน้าเจ้าต่อเด้
เออ เออ
แล้ววันนี้ค่ำมาแล้วสิมารับอานนท์มา
เออเออ
ปรับได้หรือว่าอันใด
แล้วมันก็เรื่อยๆอยู่มันก็ออกเรื่อยๆอยู่มันหัก
แห้งอยู่บ่
มันมันก็มันก็เต็มท่ออยู่
เต็มท่ออยู่บ่เออแต่ว่ามันบ่ชันแห้ง
เต็มท้องมันมันสั่นแห้งอยู่บ่
มันก็บ่สั่นแรงปานใดสินะมันแรงแต่บาดตะบิดเราเปิดหั้นแหละ
ซื่อ เออ
ที่บ่บูดบ่เฮ็ดสิ
มันยังบ่ได้ที่มันแน่น่ะ
อ้าวก็ว่าเอามื้อ
อืม
ปกติ
กิน
มันต้องรีเข้ากว่า
มันนี่
อ้าวถือมากินเพื่อนถือ
หั้นบ่
รีเขาอีกนิดนึงแหละกล้าเฮิงๆแหละเอาจังไปรีออกมาหน่อยนึงบัดนี้
มา ถือชื่อยังกินผู้เดียวมันสิหมดดือก
อ ม
ประมาณ
ว่าอะไร
ประมาณสิบนาทีเด้อรีเขาให้ให้ค่อยก็อย่ามัน ให้ให้มันได้ที่ก่อนก้าวว่ามันเสียงใดมัน มัน ตกแบบว่ามันเสียงเบาแล้วเราต้องไปรีออกหน่อยนึงแต่เบิ่งเบิ่งปลายน้ำบ่
อืม ฮัลโหล
โอ
มันต้อง
้
แต่ มันมันสิทัดดูออกโลดอ่ะ แต่ได้สำนั้นเสียงใดมันสินิ่งเลยบัดนี้
อืม โอ้เพราะว่าบ่แสนไปเปิดมันกว้างเลยเด้เนาะเปิดกว้างตะบิดเด้
แต่ว่า คำว่าไปพ่อพอเองน่ะให้ให้เอิ้นมันมาเด้อ
มันเป็นเหล้ามาแน่เนาะว่าว่าง่าย
โอ้ให้เราเฮ็ดให้เนาะ
เออเอิ้นมันมาปรับให้มันไปอยู่มื้อน่ะมันมันบ่ครบ
โอ
บ่ได้เห็น้แม่โน้นได้มันว่า
เพราะว่าเราออกสวยสิได้เนาะเพิ่นบัดไปเวียกเพิ่นหั้นนะ
แม่
เดี๋ยวประมาณช่วง
ทีนี้ก็ว่ากลับเมื่อก็ออกไปพุ่นก็คำว่า
แม่น
เที่ยงๆเด้อ
นั่นก็สิโทร
สิกลับ ออกไปอยู่เพราะว่าบ่ได้รดผักสองมื้อแล้วไปพุ่นได้ไปรดผักให้สองเฒ่านั่น
บอกมัน อันนี้มันสิอยู่ปัน
ตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวสุกก็ไปสวนเออบัดค่ำมาก็มาค่ำสินะก็บ่มีเวลาได้รด
ไปเลย แม่เลยเนาะ
แบบว่าถ้าสิรดบัดย้านน้ำเบิดเด้มันต้องรดตอนเว็นเด้เราใช้น้ำไฟโซลาร์เซลล์
แม่
แม่นเราบ่ได้แม่นใช้ไฟฟ้าเด้แม่นเราเปิดเปิดเวลามีแดดแล้วจั่งเปิดน้ำขึ้นแล้ว
แม่ฟ้าสายเนาะ
อยู่ลุ่มพุ่นนั่นย่างตายแล้วอยู่ลุ่มพุ่นน่ะพักน่ะ
จั่งรดสิเด้
เฮ้ยเดี๋ยวจึงจึงสิลงไป
มันมันเหนียวมันมันมันเป็นดอกได้ได้
เอารถเมื่อก็จึงสิเอาลงไปอันนั้นใส่ทางใส่ลงไปคนไหน
โอ้เจ้าสิเมือ
บ่หวานมือ
บัดมื้อเมือหั้นบ่
เออเออเออผมพัง
ฟังมื้ออื่นเด้เนาะ
เออมือมือ
โอ้ในเมื่อมือนี่กันบ่ยาก
เออ
อืม
ดอกนะมันบ่ยังทำลงไป
นั่นแหละ
โดย
แต่มือ
จะอดเอาอดเอาจักหน่อยมื้อนี้เดี๋ยวไปรดให้ก่อน
เอา
<laughs> รดแต่แถวเทิงหั้นแหละแม่น
เดียวเนาะ
ก็แม่นว่า
แต่รูปมุนมันต้องได้แก่ลงไปเด้ก็เลยบ่
แม่
คำปานางออกไป
ได้ไปลงไปรด
ใส่ทางใส่ทางอะไรแกงไป
พบกันให้เพิ่นช่วยโลดเด้อ
อืม
ช่วยไปพักไปตีนมาคั่นส่งกันตัวมีเวลาตัวก็ช่วยเอานำ
ว้ายผักอยู่นาก็บักหลายๆบ่ได้ช่วยไผก็เป็นหวัดเป็นไอแล้วกินบ่ได้
ยันว่า
สมพักเนาะ
แม่นสมผักอยากอยู่มันหากบ่กินบ่ได้
สิไปเวียกเองก็ยันว่ามัน
แม่
ช่วงนี้นะ
เป็นวัดเลยเนาะ
เป็นหวัด
ผักหอมกันเขาซื้ออยู่บ่
จังว่ายังบ่มีไผนั่น
อีเห็นมันเคยมาซื้อน่ะ
เรายาซื้อเดี๋ยวยันผักเรางามเด้อ
สิบเอ็ดนาทีเนาะ
เมื่อป้าเด้อเด้อใช้ลุงเมื่อนำบ่หรือว่าอ่าไปเมื่อนำกัน
เมื่ออยู่มื้อนี้
เออขอบใจหลายๆเด้อ
ชง โดย
เลย
สบายดี
สบายดีโดยมื้ออื่นก็ได้เมื่อแหละเนาะอดเอา
ไปไว้
ผู้อื่นติดตามมื้อนำ
สบาย
<laughs> โดย
บ่ติดตามได้ตั้งเพิ่นมาเอาเมื่อนี่แหละ
<laughs>